กดอีกเม็ดนึงจะได้ดูไม่โล่ง
เออจะได้โชว์ซิกแพค
ไม่อยากให้เพิ่มแต่อยากให้ปลด
ดูเหงื่อออกมาได้เลย
อ่ะ
อุยมาก็ใส่ไปก็คุย
มันมาอย่างล่ะ
ค่อยใส่ตอนอินเสิร์ต
ได้ครับ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลย <chuckles> อ่ะ คุณไม้เป็นไงบ้างครับสำหรับในปีนี้โหก็คือไปเก็บเกี่ยวปีมงปีใหม่ได้ทงได้เที่ยวปีนี้วางแผนกับปุ๊กยังไงครับไปเที่ยว
ไม่ถามละครเลยเหรอ
เมื่อกี้ถาม
ก็เขาถามไป
<laughs>
ไป
แล้ว
เอาเหรอ
แล้วไง
บอกเขาไปแล้ว
ก็ ปีนี้เป็นไงบ้าง
เออ
ก็เป็นปีที่ได้อยู่รวมกันนะครับวันที่ 30ก็อยู่ครอบครัว
อืม
อืม
ได้อยู่กับคุณแม่อยู่กับหลานอยู่กับญาติอยู่กับพี่ชายพี่สาวนะครับ31ก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ
อืม อืม
กับผู้ใหญ่ที่เคารพอะไรเงี้ย
เออแล้วเพื่อนสนิทจากรู้ก็ได้เขาดาวน์ด้วยกันปะ
เขาดาวด้วยกัน
อืม
เออผมเกือบเผาบ้านเขาแล้ว
ทำไม
เล่นดอกไม้ไฟกันนะ
เดินลงไฟจุดพลุเล่น
อ๋อนางไว้ไฟ
ใช่
เป็นปีพิเศษไหมเธอ
<chuckles> ครับผม จริงๆก็พิเศษทุกปีอยู่แล้วนะครับก็ดีใจที่ได้อยู่ด้วยกันในทุกๆปีหลายปีแล้ว
อืมสำหรับคู่เราชอบทำหวานอะไรอย่างเงี้ยใส่กันชอบมีสะพงเซอร์ไพรส์ปีใหม่มีสะพงเซอร์ไพรส์อะไรปะ
ครับ ไม่มีก็จริงๆก็ เออได้เห็นหน้ากันได้อยู่ด้วยกันก็โอเคอยู่แล้ว
อืม เขาดาวน์ด้วยกันมากี่ปีแล้วนะ
ปีนี้เขาตั้งใจมากเขาจัดบ้านเขาแบบ โอ้โฮผมไปแล้วผมแบบเฮ้ยทำขนาดนั้นเลยเหรอแล้วไฟตรงนั้นใครติดอะคือมันสูงมาก
อืม ทำเองหมดเลย
เขาบอก เขาติดเองหมดเลย
นางอินเหรอนางอินกับเทศกาลปีใหม่กับคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ ติดไฟเองหมดเลยแล้วเสียบปลั๊กตัวเดียวอะบึบทั้งบ้านเลยอะอืม
อืม
เออเก่งนะ
แล้วเราต้องช่วยเก็บไหมคะ
เจ๋งมาก ยังไม่ได้เก็บเลยครับ
เออ
ผมบอกเก็บไว้ก่อน <chuckles> ที่เก็บติดเยอะมาก
เก็บไปก่อน
นางอินเหรอนางชอบกับเทศกาลอะไรอย่างงี้
อินมากโอ้โฮไปซื้อต้นมงต้นไม้มาแบบ เราก็บอกพอแล้วบ้านเธอก็มีหลังแค่นั้นนี่ซื้อมาแบบเยอะมากอะ
จัดแจงเชิญคงเชิญแขก เออ
เออ
แล้วอยู่เขาดาวกันมากี่ปีแล้ว7ปะ
ไม่แน่ใจก็มีบางปีที่รับงานบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะอยู่ด้วยกัน
เออ อ๋อ
ครับ
อืมเป็นไงบ้างเห็นปุ๊ก
มีขาประจำกันอยู่หลายคนอยู่ปีใหม่
เห็นเห็นปุ๊กบ่นใช่ไหมว่าแบบว่าเออ
ว่าอยากมีเพื่อน
อยากมีเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนอยู่บ้าน
ยังมีเพื่อนบ้าน
บ้านอยากมีเพื่อนอยู่บ้าน
อยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ
อ๋อก็ค่อนข้างเหงาก็อยู่กับแม่บ้านกับคนขับรถจริงๆเขามีลูกอยู่แล้วต้อง
อืม ก็ลูกเขาสองตัว
ลูกเขาสอง
ใช่
เออ
เหงาเองเออ
เออหรือเราต้องไปหาบ่อยขึ้นไหมคะใช่ไหม
ไม่ช่วงนี้ผมไม่ต้องไปหาก็ได้เขาหลอกเพื่อนไปบ้านประจำ
เออ
อืม
ครับเราดูไอจีเขาดิเขา
ทำไมเขาขี้เหงาหรือไงไหมบอกพี่สิ
อา
ทำไมนางต้องการแบบว่าอะไรมีเพื่อนเยอะๆเหรอสบายใจอะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่หรอกนางก็มีความสุขกับสวนนางเออนางตั้งใจจัดนางอยากพาเพื่อนมานั่งกินตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
ครับ
พี่คิดว่าที่นางประกาศบทว่าแบบว่าอยากมีเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยไมค์จะเป็นอาสาเลยโนหนึ่งเลยในการที่จะแบบไปอยู่เป็นเพื่อนเขาทุกวัน
นะ ผมก็เจอกันบ่อยนะสงสัยเบื่อแล้วมั้ง
อืม
เออสงสัยเบื่อแล้วก็เจอกันบ่อยเออต้องหาเพื่อนใหม่
เลยก็อยากมีเพื่อนบ้านใหม่ๆอย่างเงี้ยเหรอ เออ
ตอนนี้เขาก็มีแก๊งสาวๆเขา
อืม
ก็ไปกันกับน้องลี่น้องสกุลอะไรเงี้ยครับ
อืมใช่กับแก๊งของเขาใช่ไหมก่อนหน้านี้ได้คุยกันป่ะไหมที่มันมีดราม่าที่ว่าไมค์ไม่ให้เกียรติอย่างเงี้ยไอ้ตัวปุ๊กเองมันเครียดป่ะ
อืม ใช่ ไม่เครียด จริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงใช่ไหมเราทำอะไรใช่ไหมครับไม่มีครับ
อืมแล้วตัวเราเป็นไงบ้างก็กับกระแส
คือเราให้เกียรติอะเราให้เกียรติเขาตลอดอยู่แล้วแต่เราไม่จำเป็นต้องให้เกียรติเขาลงไอจี
เออ
หรือออกสื่อก็ได้เออเราอยู่ด้วยกันเราก็ให้เกียรติกัน
ครั้งนี้เขาก็มาเม้นต์เนาะกับรูปแบบเรา
ใช่แล้วเขาก็เป็นคนถ่ายให้ผมด้วย
เออ
แล้วแคปชันเขาก็ค่อนข้างจะคิดให้ผมด้วย
แต่กับคอม อืม
เออ
ใช่
แต่กับคอมเมนต์บางอันมันก็ดูแรงเลยพี่ไมค์
ผมก็ไม่ได้อ่านหมดพี่เออบางอันเนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์
เออ ตัว ปุ๊กได้ไปแบบไปเม้นต์ไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ๆๆผม ก็มองผ่านครับ
ตัวตัวไม้งงปะ
ใช่
ที่พอลงรูปกับพี่ที่เรารักไอดอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ดีแม่งมาเป็นกระแสว่าเออทำไมไม่ให้เกียรติ
ตอนแรกก็งง
อ๋อจริงเราก็สนิทกับพี่อ้ำอยู่แล้วด้วยพี่ไมค์
คน คนที่เราคุยเลย
ใช่จริงๆถ้าคนที่ติดตามกันน่ะก็จะรู้อยู่แล้วว่าไปเที่ยวด้วยกันปุ๊กลุกก็ไป
อืม
เดี๋ยว
ใช
เนี่ย
อ่านได้ปะ
่
เออ
เออ
แล้วเป็นไงบ้างจะได้เห็นแบบกลับมารับงานคู่วาเลนไทน์ไหม
โอ้โฮร้อนมาก วาเลนไทน์เหรอครับแต่ต้องรอติดตามนะครับแต่ตอนนี้ฟิตกับการออกกำลังกายกันมาก
ทำไมครับถึงอยากฟิต
แข่งกันออกกำลังกายไหมคะตอนนี้
นะแข่งกันตลอดเลยเออเดี๋ยวปีใหม่เขาจะหุ่นดีขึ้นเขาบอกผมก็เหมือนกัน
เพราะว่าเรากินเยอะไงเวลาไปต่างประเทศอะ
ใช่เพราะว่ากินตั้งแต่วันที่30แล้วไง
เออ
อืม
ก็เป็นแบบ new ใช่ไหมทุกคนเป็น new หมด
ร้อนไหมร้อนไหมเข้ามาตรงแถวๆ
เราร้อน
ร้อน
นี้ก่อนร้อนไหม
ไม่เอาเดี๋ยวมันเดี๋ยวเป็นปุ๊กลุกเดี๋ยวเป็น
ไม่เดี๋ยวกลัวฝ้า
เดี๋ยวไป
ปุ๊กลุก
ขึ้นไง
บุกรุก
กลัวฝ้าขึ้นเออเดี๋ยวแดดร้อน
เออ อาจจะรีบถามแล้วพอร้อนจริง
ได้
ก็คือแล้วตัวใหม่ก็คือฟิตหนักเลย
ครับผม
หรือว่าจะทำโปรเจกต์อะไรหรือว่าอยากจะถ่ายแบบอะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อไม่ครับก็จริงๆฟิตทุกปีอยู่แล้วก็เป็นเป้าหมายในทุกๆปีที่เราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม อ่ะฝากถึงผลงานให้กับแฟนๆหน่อย
ปีนี้จะได้เห็นอะไรบ้างคะเพลงอีก
ปีนี้ฝากละครก่อนเลยนะครับในรอยทรายนะครับเชื่อว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งของช่อง7ที่เป็นแฟนช่อง7จะไม่ผิดหวังแน่นอนกับละครเรื่องนี้นะครับมีครบทุกรสชาติมีทุกอย่างที่ทุกคนอยากจะเห็นในสิ่งที่ดีขึ้นทั้งบทนะครับทั้งมุมภาพนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานมากนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้กำกับเพราะว่าการแสดงเรื่องนี้ผู้กำกับจะบอกเลยว่าทุกคนทำการบ้านตัวละครตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรมาเสนอเนี่ยให้เป็นไปเลย ครับมีอิสระในการแสดงมากอยากฝากเรื่องนี้รับรองว่าสนุกแน่นอน
มีเพลงมีอีกไหมคะพี่ไมค์
เพลงกำลังทำอยู่ครับจริงๆอะทำเสร็จแล้ว มีทั้งดนตรีมีทั้งเนื้อแล้วก็
แล้วเหลืออะไรเหลืออะไร
เหลือความชอบนี่แหละ
เรายังไม่ถูกใจเหรอคะพี่ไมค์
ใช่ยังไม่ใช่ที่สุด <chuckles>
มันก็คือมันอย่างแบบอย่างปีที่แล้วมันก็ฮิตแต่แบบติดคนพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพลงนี้อยากได้เพลงที่แบบสนุกๆเดี๋ยวให้คนร้องตามได้อาจจะมีโยกบ้างอะไรอย่างงี้ครับก็กำลัง
เออ มีแบบแดนๆนิดนึงได้เห็นออกสเต็
อาอาจจะเต้นใน
ได้มี
ปลีลาเหรอ
TikTok ได
movement นิดห้น่อย
ใช่
รอวันไหนแบบจะออก
มี movement นิดหนึ่ง
จะออกตอนไหนจะออกตอนไหนคิด
อืม
ตั้งใจว่าคิดว่ากุมภามีนาที่คุยกันไว้กับทีมนะครับจริงๆมันทำแป๊บเดียว
ว่า โอ้ก็เร็วอยู่ ตอนนี้เหลือแค่10%ในการแก้ไขนิดหน่อย
จริงๆตอนนี้เหลือเข้าห้องอัด
อ๋อ
<chuckles>
เออเรายังไม่ยอมค่ะ
แล้วก็ทำ MV ยังเดี๋ยวแก้เนื้ออีกนิดหนึ่ง
อืม
ครับ
ได้เห็นแน่นอนเนาะสำหรับงานเพลง
แล้วก็ฝากงานต้นปีด้วยนะครับเดือนกุมภาพันธ์
เดือนหน้า
สุนทราภรณ์ The Show ฝากด้วยงานนี้ไม่ไปร้องเพลงนะครับ
อืม
แล้วก็มี
ได้อะไรนะ
สุนทราภรณ์เดอะ
สุนทราภรณ์
โอ
โชว์
้
ใช่เป็นเพลงที่
เลิศเกิน
อย่างผมเนี่ยผมก็โตมากับสุนทราภรณ์
มันเป็นเพลงลูกกรุงใช่ไหม
ลูกกรุงนะครับก็สามารถพาคุณพ่อคุณแม่หรือพาผู้ใหญ่ที่เรารักมาดูได้
เออ
รับรองพวกท่านมีความสุขแน่นอนนะครับ
กุมภาพันธ์นี้เจอกันเนาะ
กุมภาพันธ์นี้เจอกันนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเพลงออกพี่ออฟเต้น TikTok ด้วยนะ
ได้
ใช่
เพลงที่เราก็ไม่ได้เต้น
เดี๋ยวจะให้พี่ๆทุกคนเต้นพร้อมกันเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> อ่าพี่ไมค์ตรงนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะพี่ไมค์เชิญด้านนี้ก่อนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ